ครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าส้่สองสักแค่ปักเซจ้าพี่น้องวันนี้สักแค่ปักเซนอกจกะว่าอยากกินสมแห้งแห้งพี่น้องเนาะวันนี้วันที่สองวันอาทิตย์เด้อพี่น้องขิดอยากกินสมแม้ว่ไม่แน่สิก,กินนอะมาหลินเนเอื่อยเอื่อยก็ว่าได้บักม่วงลายอยู่พี่น,อนอ้องเนาะไปสักแค่สีผ้าไปเก็บหมักม่วงนะพี่น้องเนาะเก็บบักม่วงกินสมกันเลยจ้าร้านผ้าไปน้องน้องท่านว่าสบายดีนะ โดยน้องท่านว่าพาไปพี่น้องปะไปเก็บบังมงมากินสมกันเลยจ้าอาการหอนจะเสียแหง้งหิวสมในพี่น้องเนาะเวลาเหตดเวกเห็ดงานแหง้งคักอยากกินแต่จะสมปะตอนนี้ฮีก็มาหอดก็อง่วงเลยพี่น้องจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้าตาพี่น้องบัมกมวงมาสะแขกกับซีมาตอดกันเลยอ้าตกแล้วหวหน ตอนนี้ก็มาเจอหนองพื้นขืนอุ้ยพ,พี่น้องเออขืนสูงขนาดเลยเขืนสูงขนาดเลยมาๆมา,มาเกบ,บังง่วงน้ำกันพี่น้องกินสมเนี่ยมาเห็นแดดซองลกองกักบบ่ค่อยสัดผุนบังมวงจ้าพี่น้องจ้าจ้าพี่น้องจ้ามากินสมน้ำกันเด้อจ้าปะปะยังเลยแบบนี้ไปกินสมเพื่อนน้องว่าจา้า

หม่าม่วงซอสบ่หรอเปล่าเก็บสดๆจากต้นไม่้เจ้าประเด็กอะประเด็กใหม่ๆตอนประสิวพุนนาพี่น้องโยดหยดจ้าย้ายแพทได้หรอเอาเกลือมาให้จำจำนีำล่ละหือกรอบๆแบบพี่ห้อง ดี๋ยวสักแค่กินอันนี้แหละสักแค่ซีาพาไปตอยบัอย่างจ้าเนาะเบิ่งวานแนมไปเบิ่งบัอย่างกับบุคคลสิมีแล้วไม่มีห่างๆพี่น้องบูหูว่าสิได้หรือบ่อสิเก็บไปฝากนะเอือยเพศเนาะพี่น้องเนาะรือว่าบานหน่อยสตูดิโออยู่สวรรค์นะเขตจ้ากินสมแล้วกนจ้าพี่น้องิผพาปีนก๊กอกแบัอย่างาด้วยจ้าเด้ออืมอืมถึงมื่อแ มามาพี่น้องเลยเพชรไปกับเก๋าเบิ้งคลิปนะเนาะบนเห็นกินมักยังมันคือไปตาเสบแต่นอนมาเนาะนะสีมันก็รลายร้ายสกักแขกอะตั้งแต่บะหน่อยเฮ็ดคลิปมาหากาบเบิ้งยังตอบแทานอายเลยเนาะกะนี่แหละสีเก็บบังอันนี่แหละ,บบนนหละไปฝากพี่น้องไปฝากไปสอนบอกว่ามายามเนี่ยออกโรตไม้กับบะได้มายามเลย มันขาหมักกับไก่ได้น้องอยู่สวรรค์น,นะเขตมาหาสุกรมากับไก่กันพี่น้องยามมันก็ไม่หยุดหน่อยไก่มาหาซู่กันกระยากรายเด้อพี่น้องจ้าถ้วยบอลลับากล่างจ้าพี่น้องคว่ำแส็บคว่ำนัวบอกเลยเลยว่าโอ้โหแส็บคักอีนีพี่น้องผู้ได้ปรุงวะบอลลับาร่างพี่น้องงอมไว้เลยอ่ะอิม่มน่ะ มามาพี่น้องหลังจากกินสมเลยอภากันมาตออัวบักยางกันเลยจ้าว้าอย่าแตกพี่น้องมาจ้าทุกคนที่แพ้คืกอก๊อ ว้าวหน่วยจากสีแยบคากหวานคากพี่น้อง,ตองอาาแต่ว่าซุกแห้งหยันแต่ซิมินอนนะจีะเนาะพี่น้องเนาะโอ้แบบย่างหลายคากเลยเต็มเบอร์สิบหกจ้าครูวเบอร์สิบหกโอ้บางอย่างเศราแค่ขืนพี่น้องขาสัน่นขืนเฮิงหลายขาจันอย่าสัญญาณกันนะลูกโกงจะง่ายหรอพี่น้องลิงก้อนลูกโกงจะ,ะหายเราโกงเอ้โกงเอ้ยอย่าหัดกันนะลูกโอ้ยการเป็นกรรมการโกงป้าให้น้งองลิงก้อนโกง น้าๆน้าน้าอย่าให้การหลอกน้าหน้าอีกกองมันจับบางสื่อนี่ยเน่าเอือยเพื่อจะสีเหลืองหายต่วได้งานตัวได้มีขวัญกะสีฝากหายเลยเพศอยู่สวรรค์นะเขได้จ้าเนาะสื่อน้ำเอือกฝากไปหายอุ้ยมีจะนวยางารพี่น้องต่วได้มีขวัญจะสิเนาะมากับสีโบเตะนะเนาะพ่อพ่สื่อ ทำนี i, ่ก็ไล่โลได้หนิน้องแต่บหูก็โลทรายโบหูกคือกนี่จะเสีดว่าเอาหน่อยนิน้องมากันหนโอ้จะเป็นพญาการคัดเนาะเดีวเอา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 ไอกีกระแหงนี่จ้าพี่นอกมักอย่างโอ้โหเหลือแต่นวลงามใสๆเนี่ยเพน้อนวลเดินซุบในนี่ไม่หซุกๆนี่แหงน้อไปกับเสืเหลือโลคล้ายในบ้านตอนได้กินไดก็กินแล้วพี่นไ้นอ มันส่วนมากมันบ่างาบ่ามเลยบุคคือทำอีททำอีดบุม่มีหน่วยตีเลยเนาะอ้าเมืนง่ามไหนก็กินนำ้ำต่ไดรซุกแหงก็ยังไม่นอนเนะี่ยขู่ที่สองจ้าโอ้โหหลายเลยทีเดียว,จ,วยจัดไปไมีแต่บักยางหนาวจัดไป เลือกอ้าวแล้วได้เลือกได้เมนได้ดีเนาะแต่ได้เลือกบดได้ก็บเมนมีบ้องมันก็เป็นคือกระดานไลายเนาะนี่มอยู่พียงเท่าหึเพื่อเพล่อบัว่าฝากไปหอดฝุ่นจักมินขยันแต่แตกแต่งกันเอื้กับถึกไปย่างแล้ว เอือยเอือยเพื่อกลเลือกเซ็ตพี่น้องต่อได้งานต่อได้พ่อกินได้เพื่อกลเลือก็ไปขายนําเนาะขายโลบานพ่อได้ค่าขนมลูกต่อได้เฮียวต่อซุกแหกต่อผเพื่อกลเลือกกินได้ก็กินว้าพวกนี้อิ่มหรอบ่อิ่มหรอบ่อุ้ยหนาสมางามแท้เด้เอาอ่ะเอาโอ้โหเอาตาหัวบังน้ำได้ยามันมีบ่องเด้อกินบังน้ำได้ นี่นี่นี่กินยล้วจะทิมจะหื่อนะกินแล้วถิมไปป่าปู่ะอผู้ใเอให้ปลาเพ้นแต่หันฝากมาให้ปลาเพ้นอ่ะหันป่า้ายเจ้าป่าให้ท้องจะนอยปลาให้ห้าเอาไปกินเออท้องไงฝากให้ผีเพ่นปลาให้ปลาเพ้นแม่เพนอืม อวันนี้ท่าที่พี่อายขืนพี่นอ้องแหงเลยร้า,ายดูเนาะดุเนะขืนยึดถึงเพื่อพี่น้องตัวอ้ลองมากกับซิมีแพย่างกับอันนี้ยอดลงมาใส่ในพี่น้องมากับบะเตกเนาะอุ้ยงามคางามคกอือดีงามขนาดหน่วยไซต์ติงลิงโอ้โห สายๆจ้ะพี่น้องสำถ่ายมดแล้วคนแรกขั้นบ่อปีนาฝนบ่ปีนี้เส้าเราบได้กินแล้วมดเลยเ <c oughs> ออมันแตกได่ไปละก็ไปกินเ <c oughs> ออเถือกเหนียวเถือกเหนียวหน่าเนาะ <c oughs> ปีนี้ปีนี้กําลังซื้อลูกหมกูมาบ่ะป่ะ ไปสียอดกับพวกออมสินมาบ้าแล้วบางอย่างมาซ้นำนนะวาเนาะโอ้โหดอดดอดดอดข้ามบาอย่างตกโอ้หเห็ดคล้ายในบ้านเป็นว่าเห็ดทงหาที่นอกจากซีฟมาเป็นหาละไรงหาผ่านปกติคล้ายซีฟราว่าบางอย่างกับพบงาเนี่ยนะอันนี้เติมกันไปหนักาค่ไหนหาผ่านมันก็พอก,กินอย่างนี้ เนพืชจะบ๊วค้ายเป็นวะค้ายจะเป็นยบาบวมีบ่องมาได้เรากินไปมึงนึงตอนนี้คืออะไยแต่จัสสะสิบสะซำสิบโอ้จะหาอกสิบงปไปได้เก็บข่าวเซนทำเพ่นได้คันถาได้ตสยน้ำนะพอะดีปางเงินน้ำซาเด้อ ก็จะคลายลองผลปา่าก็น้ำซาซ่าสีเมือก่อนโอ้โหหนึ่งหลอดดีแต่ไปแต่งอีกคนณล้วจาคนเดียวเขาเพิ่ไปขืนทังจอดเงียงล่งไปขืนทังเบื่อผมกาง่ายอยู่แล้วนะพอพิเศษพิเศษมอดซามปีหนาจังสิได้กินว่ะซะค่ตขาท่า้องหาพัน จ้าคัดเลือกน่วยด้วยจ้ะเด้อน่วยซุบจังสีคือการกลับน่วยที่ว่าเป็นไม้ไมเป็นแหลกๆหลกเนาะเสบจ,จ้าพี่น้องเนาะสะแขกกระสีอมิตัดมาตัดก้อนแบบน,นี้อ่าแต่ค้องฟ้าให้เอือยเลยดีใจร้ายเนาะเมื่ออื่นกระสิไปฟ้าไข่เอือยพี่น้องถาเบิงถาซมน้ำกันเด้วยจ้าเนาะอ่ โอ้ยตนนี้อยากให้กินซุกๆหวานๆเจ้ว่าอันนี้ไปจิมกันเลยพี่น้องเอยเตกเลยจ้าโอ้โหผลนานพี่น้องจ้าเต็มเลยจ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปกับซีเป็นไปฝากมาออื่นนาะสะแขกกับซีใดครับโหลดข่าวไปในเมืองนาอจ้าเนาะอ่าคลิปต่อไปกับซีเป็นอีพีที่สองนะเพียงน้องอีพีที่หนึ่งกับเก็บับกย่างไปฝากเอือยเดอจ้าพี่น้องจ้าเออหักจากสวรรค์นนเขตเดอร์ เรื่อว่าอเออเพ้นเนาะเออเพ้นหัวยย่างบ้านหน่อยสตูดิโอเนาะ,ะซื้อเฟซบุ๊กเพิ่นเพิ่อเอซื้ออ่าซื้ออ่าซื้อยูทูบจ้านี่สแกกับเสียม่ต้านมาหนีบหนีบอออก,กันจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าพี่น้องจ้าสแกกับเสียหนีบเอาขวัญมันออกน้อยจ้าเนาะบางเดิมเอือยขายบ่พอกันจ้าพี่น้องจ้าเนาะขายบ่พอกันเลย พระาะว่าเพิ่มโบไดเก็บขายเหิงไหนนี่ก็สิเก็บประมาณนี่จ้าพี่น้องตัดขวัญมันออกเนาะเพราะว่าสักแค่คันเหลือกเอาตระไดมีขวัญเนาะตระไดแตกตระไดอันนี้สักแค่ก็สิบ่เอามันสิเน่านะพี่น้องเนาะจักเรียนสิฝากสิหอดจั๊กมือกะบุหูคือกันเด้อพี่น้องเอ้นนเอเย